สวัสดีครับ ชวนชมรถกระบะสี่ประตูน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหากระบะไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สี่ประตูนะครับ Nissan Frontier นะครับ สองจุดเจ็ด เกียร์ธรรมดาปี สองพันหก นะครับ สภาพสวยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะจัดไปในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ มีกาบบันไดข้างให้ด้วยนะครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันหก นะครับ ดูกระบะดูลอนกระบะซะก่อนนะครับ สวยถูกใจรีบตัดสินใจนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลองหนึ่งรังสิตนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันหก ครับ โฉมตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นนาวาร่านะครับ ไฟก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำ ให้ทะเบียนนี้ไปเลยครับ เก้าสามสามสาม นะครับ ลองเช็คลองชมไปตรวจสอบดูได้ครับ ใครที่ชอบนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ นี่ครับ จัดทรงไว้งามๆแบบนี้นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะใช้งานไปโดยประมาณนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ เจ้าของดูแลถึงใช้งานได้ดีปกติทุกอย่างนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ก็ถ้าท่านชอบนะครับ สี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะครับ ภายในสวยสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาดครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงสี่บาน ซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ ชอบถูกใจให้รีบตัดสินใจนะครับ มีคันเดียวนะครับ เป็นสี่ประตู Frontier ปี สองพันหก นะครับ เปิดราคามาน่าสนใจมากๆครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับคนขายได้เลยครับ สองจุดเจ็ด ดีเซลนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ ถูกใจหาไว้ใช้งานรีบตัดสินใจนะครับ อาจจะจอดไม่นานนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดจริงจังนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะถ่ายข้างนอกมุมกว้างๆนะครับ อันนี้ ชี้เป้าก่อนเลยนะครับ ใครสนใจครับ รีบไปดูตัวจริงนะครับ รับประกันเลยว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ แบบนี้มือเดียวป้ายแดงในราคาแสนกลางๆนะครับ ท่านชอบนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ มีมาไม่บ่อยนะครับ รถสวยนะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหากระบะไว้ใช้งานนะครับ สี่ประตู Frontier ใช้งานได้อึดทนดูแลมาอย่างดีครับ คันนี้ใช้งานกันยาวๆแน่นอน ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแบบนี้สนใจให้รีบตัดสินใจนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ แชสซีไม่มีผุ ห้องเครื่องเนียนไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะเลยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ดูลอนกระบะนะครับ นี่ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ กระบะท้ายไม่เคยถอดน็อตไม่เคยขันครับ สวยสมบูรณ์ ถ้าชอบรีบตัดสินใจรีบพิจารณานะครับ สภาพแบบนี้ไม่เจอบ่อยๆ และอาจจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ รีบตัดสินใจเลยนะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบ ท่านรอเช็ครถตรวจสอบทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับ คันนี้สวยจริงห้ามพลาดรีบตัดสินใจ